เป็นจั่งใดแน่น้อคุณยาย สวัสดีเด้อ เช้าวันจันทร์ สุผู้สุคน
โอ้ย สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ไปฟอกไตมาก็เมื่อยอยู่ มื้อนี้ก็ไคแน่ บ่เมื่อยปานใด
นอนหลับดีบ่ล่ะมื้อคืน
นอนหลับดีอยู่
เป็นหลับเป็นหายใจดีบ่เจ้าว่า
คือทรงสิเป็นหวัดก็อยู่ดอก เป็นทรงเจ็บคอ เป็นทรงจั่งใด
แน่
มันมาเป็นหวัด อันนี้มันบ่ถืกหูมันบ่แกงนะ ย่านมันเหี่ยอยู่
เอาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ลูกสู่หลานเฮาฟังแหน่ เป็นจั่งใดแหน่ล่ะ
โอ้ย จักสิเว้าหยังแล้ว
บ่
ก็เว้าไปฟอกไตมาแล้วก็เมื่อย แล้วก็มื้อนี้ก็เมื่อยอยู่ บ่เมื่อยปานใดก็ไคแน่
ก็ไปย่างออกกำลังกายกับตาจื้นไปพุ้น
สองมื้อ <laughs> สองมื้อสามมื้อก็ไปอีก พี่น้องเอ้ย อยู่จั่งซี้ล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด โรคภัยไข้เจ็บเนาะ เอามาคือกัน
ดูแลสุขภาพไปเนาะยายเนาะ เอา สู้ๆ ให้
สู้ไปนี่แล้วพี่น้องเอ้ย โรคภัยโรคมัน
<laughs>
สู้ไป
อายุเท่าใดแล้วปีนี้
ว่าอายุก็ 86 ละ
โอ้ เอาสู้ๆ เด้อ
86 ปีละ
สู้ๆ
สู้อยู่นั่นแหล้ว
ไปจังหันจังเพลกันพี่น้องเอ้ย
จักสิสู้ไปฮอดเดือนใดปีใดล่ะ
เตรียมแนวกินไปจังหันจังเพล
อยู่ไปนี่ล่ะ ฮอดมื้อมันก็ไป
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง <coughs> แต่งเครื่องไปจังหันจังเพลนำพี่น้อง
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ไปจังหันมาแล้วพี่น้องเอ้ย ของก็จอดมอเตอร์ไซค์ ได้หมกปลามาให้คุณยาย เบิ่งคุณยายถัก พี่น้องจ๊ะ นักสะดำถักเด้อนี่เด้อ แต่อายุเท่าไหร่เจ้าถัก ยาย เริ่มถักแรกๆ ไหม
โอ้ย จนลืมข่าวว่าแม่นแต่อายุ
ว้าย
40
อายุ 30 กว่านี่ล่ะ บ่ทันได้เอามาให้เบิ่ง สามกล่องเอาโลด จักว่าถักอิหยังแหน่ ใส่คุณยายกางให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ ป๊าด คืองามแท้ยาย พู้นน่ะ โตหนอนพี่น้อง
ตัวหนอน
เป็นปลอกหมอนบ่ เลยถักละใบมันติบัดนี้ ใส่มาเบิ่งดูกางอันนั้นพร้อม มันนั่นจังว่าถัก
อันนี้แล้วแล้ว
อันนี้เราก็ถักเองพี่น้อง ลูกสาวสองคนสู้บ่ได้เด้อ นี่เด้อ ใส่ทั้งหลังมันเด้
ทางหลังมันบ่งามดอก ทางหลัง
ข้างหลังมันก็เป็นสานนั่นตัก
ถักเป็นสู้ซื่อ
เป็นตะข่ายพี่น้อง เอาไว้ใส่หมอน ระบายพร้อมเนาะ มีระบาย
อันนี้ระบายมันยัก
วันนี้เราก็ซื้อ มื้อนั้นไปซื้อด้ายมาก็เลยเราสิถักระบายมันบัดนี้พี่น้อง มันคนละสีก็ซ่างมันเถาะ
มันคนละ งามอยู่ มันหมดรุ่นแล้ว
มันวีนัสคนละรุ่นพี่น้อง
ด้ายวีนัสมันหมดรุ่น มันหลายปีแล้ว หมอนถักแต่ พ.ศ. ใด
พุ่นน่ะ
มันเลยบ่มีด้ายสีมัน ยี่ห้อมันก็บ่มี มันหมดละ
เอามาเบิ่ง ซูมเบิ่งใกล้ๆ ให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง
มีผู้ถักเป็นดอก
ลายตัวหนอนจ้า อ้าว สู้ๆ เยี่ยมมากคุณยาย
จ้างตั้ง
งานฝีมือ
บัดนี้สิซื้อผ้ามาใส่เอาไว้เฮ็ดตะข่ายเด้ เพราะว่าได้ อันนี้ริมมันนี่ไว้ถ้าหยิบใส่ผ้าซื่อๆ ระบายมันก็คือสิบ่เฮ็ดดอก มันบ่ได้บ่คือกัน
ตำหูก มันบ่งาม ตำนาดก็ตำอยู่พี่น้อง ตะกี้ก็ได้ งานฝีมือเราดีเด้คุณยาย เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานพี่น้องจ้า